สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปถึงหัวข้อเลยเนาะ ผู้คนกำลังทึ่งกับสิ่งที่คุณทำในตอนนี้อ่าเรามาดูเลยว่าตอนนี้คุณทำอะไรหรอทำไมคนถึงทึ่ง ทึ่งและอึ้ง แต่ว่าหัวข้อคืออะไรทึ่งกับสิ่งที่คุณทำมา ดูสิ ยังไงคะ ทึ่งในเรื่องอะไรเอ่ย สิ่งที่คุณทำคุณทำอะไรอ่ะแม่หมออยากรู้เหมือนกันนะ วิใบนี้นะ หู คุณทำอะไรเกี่ยวกับการเงิน อาจจะพูดถึงเรื่องงานคุณก็ได้นะ หรือจะพูดว่าคุณไป คือทำงานใหม่ แล้วงานใหม่ของคุณมันเป็นงานที่แบบ เหมือนเหมือนไพ่ใบเนี่ยคล้ายๆ balance เนี่ย infinity เลขแปดอ่า infinity บ่งบอกถึงตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ balance ขึ้นก็ได้ อ่าหรือ อาจจะเป็นคนที่แบบว่ารู้แล้วว่าการทำอะไรที่มันทำให้ได้เงิน เงินแบบ ขายเขาเรียกอะไรขายมา ขายไปได้มาประมาณอย่างนั้นนะอ่าอันนี้เปรียบให้ฟังเฉยๆนะ ขายขายไปได้มาแม่หมอพูดผิดป่ะเออนั่นแหละประมาณนั้นอืมเหมือนคุณได้รู้คุณเก่งขึ้นในเรื่องนี้ด้วยจ้ะอ่าเพราะเราถามว่าผู้คนกำลังทึ่งกับสิ่งที่คุณทำในตอนนี้คือเรื่องอะไรเรื่องความ balance เรื่องความสมดุลในชีวิตก็ได้อ่าไม่เหรียญไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวนะมันอาจจะเกี่ยวกับสมดุลในชีวิตของคุณก็ได้อ่าการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยก็ได้อ่าแม่หมอมองนะเพราะไปไม่ได้มันขึ้นสองเหรียญเนาะอ่า หรือบางคนอาจจะอ่ารู้และเข้าใจคำว่าสองเหรียญเหรียญมันมีทั้งหน้าทั้งหลังใช่ปะเข้าใจแหละอ่านั่นแหละเขาเรียกว่าสมดุลอ่า balance มีมีมีคำไหนได้อีก อืมหัวก้อยเอ้ยไม่ใช่ เอาไม่บอกจะเล่นมุกทำไมเนี่ยอ่ะดูต่อใบนี้นะจ๊ะ หู นี่นักรบนักรบครับ ขึ้นใบที่สองอ่า ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรที่แบบว่าบางคนอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะเพราะมันขึ้นในตัวสองเหรียญด้วยแม่หมอมองว่า คุณอาจจะทำงานอะไรที่ช่วยเหลือคนอื่นแล้ว สิ่งที่คุณไปช่วยเขามา มันก็ทำให้คุณมีความสุขอะ บางคนอาจจะไม่ได้เงินนะเพราะว่าเงินมันขึ้นแค่สองเหรียญเนาะบางคนอาจจะไม่ได้เงินแต่คุณมีความสุขอะเพราะไพ่ใบนี้มันคือ นักรบครับแต่นักรบครับคืออะไรที่ลอยๆนี่เป็นหัวใจถูกปะคุณอาจจะมีความสุขกับการช่วยเหลือคนอื่นนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณทำงานอะไรก็ตามแต่คุณจะมีนิสัยของคุณเลยนะแม่หมอมองนะนิสัยของคุณคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น โดยเฉพาะคนที่ตกทุกข์ได้ยากโดยเฉพาะคนที่เขาไม่มี สมมุติคุณค้าขายคุณขายข้าวแกงแล้วมีคนแบบไม่มีตังมาซื้อแล้วเขาก็เหมือนทำทีมองร้านคุณอย่างนี้ใช่ปะแล้วคุณก็เห็นคุณก็ดูแล้วทรงเขาเหมือนแบบไม่มีตังกินใช่ปะแต่แต่คุณก็เหมือนรู้อะเหมือนมารู้แล้วก็คุณก็ถามคุณก็คิดเนาะคุณก็ถามว่าเอออยากกินไหมอะไรเงี้ยพอเขาตอบว่าเขาไม่มีเงินคุณกลับไม่อะไรนะคุณก็กลับช่วยเขาอีกคุณกลับให้เขากินแบบฟรีๆเลยนี่คือตัวคุณอันนี้แม่บอกสมมุติเฉยๆนะนั่นแหละคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นในด้านแบบนี้ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอ่ะแล้วผู้คนก็ทึ่งในเรื่องอะไรทึ่งในเรื่องนี้แหละ การเป็นคนดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความสมดุลในชีวิต ในบางคนใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้ว อืม บางคนอยู่กับน้องหมาน้องแมวด้วยนะ เพราะไพ่ใบนี้แต่เปิดมามันมีแมวสองตัวแล้วเนาะ บางคนอาจจะอยู่กับน้องหมาน้องแมว มีสัตว์อยู่ข้างกายอ่ะ บางคนอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีคู่ อาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวก็ได้นะ อ่า พูดถึงแบบนี้เนาะ อ่ะต่อ ดูซิ แล้วผู้คนกำลังทึ่งอะไรอีก ทึ่งอะไรที่คุณทำในตอนนี้ แม่หมอมองว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับประโยชน์ส่วนรวมอ่ะ อืม ช่วยคนอื่น แบ่งปันให้คนอื่น แบ่งปันความดี แบ่งปันความสุขอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อุ้ย เจ็ดถ้วย อุ้ย ขึ้น ขึ้นเจ็ดถ้วย ใบที่สามขึ้นเจ็ดถ้วย แม่หมอมองงี้ คุณน่ะได้ผ่านการใช้ชีวิต ในบางคนอาจจะหว่าน เขาเรียกหว่าน หรือเปิด เปิด เปิดอะไรเจ็ดอย่าง อย่างเช่น เปิดประตูเจ็ดบาน แต่ประตูทุกบานของคุณเป็นประตูที่มีเรื่องราวไม่เหมือนกันอะอย่างเช่นอันนี้เห็นไหม คุณสังเกตไพ่นะ มีปราสาท อันนี้แม่หมอมองเป็นเงินนะ น่าจะเป็นเงิน มีความรักด้วย มีหนังสือ อันนี้ไม่รู้แม่หมอไม่รู้อะไร มีดาว แล้วก็มีต้นไม้ อ่า ทุกคนมาดูอันเนี้ยแม่หมอมองว่า โห งานเยอะมาก มีงานหลายอย่างมาก เปิดประตูเจอสิ่งที่ทำแล้ว ในบางคนอาจจะวางผลผลิตไป ก็คือวางงานหรือเกี่ยวกับการทำสวนอย่างนี้ก็ได้ เพราะมันมีต้นไม้เนาะ หรือบางคนอาจจะเป็นหนอนหนังสือ หรือบางคนอาจจะมีความรักให้คนอื่น หรือบางคนทำงานอะไรที่เกี่ยวกับสร้างบ้านก็ได้นะ แม่หมอมองนี้นะสร้างบ้านแล้วก็งานอะไรที่เกี่ยวกับแลกเงินอย่างนี้ก็ได้ อ่า มันมีหลายงานนะ แม่หมอมอง อืม แล้วตัวคุณเขาทึ่งในเรื่องนี้แหละจ้ะ คุณทำได้หลายอย่าง ใน ในคนคนเดียวกัน ในเวลาเดียวกันคุณทำได้หลายอย่าง คุณอาจจะไม่ได้ทำทั้งเจ็ดอย่างนะ นี่แม่หมอสมมุติเฉยๆ คุณอาจจะไม่ได้ทำทั้งเจ็ดอย่าง แต่คุณมีอย่างต่ำหนึ่งถึงสองงาน บางคนอาจจะมีงานหลัก แล้วก็มีงานรอง อ่า เขาเรียกงานอะไรนะที่ อ่า งานหลักแล้วก็งาน งานรองแล้วอีกอย่างมันเรียกอะไร แม่หมอนึกชื่อไม่ออก นั่นแหละ คุณอาจจะมีงานที่แบบ อ่า งานเสริม เสริมคืออาทิตย์หนึ่งอาจจะทำแค่วันหรือสองวันประมาณนี้ หรือคุณไปทำงานอะไร สมมุติคุณนำทำงานกลางวัน แล้วก็คุณมีทำงานกลางคืนด้วย ในบางคนนะ แม่หมอมอง ในบางคนอาจจะทำงานกลางคืนด้วย อืม อ่ะต่อ งานทุกอย่างที่ทำกลางคืนน่ะมันทำได้หลายอย่าง อืม บางคนอาจจะแกะสลักตอนกลางคืนก็ได้ หรือเอ่อทำงานอะไรที่แบบต้องค้าขายกลางคืนอย่างเงี้ยก็มี มัน มันจะมีคนค้าขายกลางคืนอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ อย่างเช่นพวกไนท์มาซ่าเหรอ อ่า บางคนอาจจะไปขายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ เออ แม่หมอมองเนาะ อ่ะต่อ หืม ทึ่งสิจ๊ะ ไม่ได้เป็นคนที่มีงานเดียวนะจ๊ะ มีทั้งงานรองงานหลัก เอ้ย งานหลักงานรอง แล้วก็งานเสริม อืม ประมาณนั้น อ่ะ ต่อ ใบนี้นะจ๊ะ อุ๊ย เดี๋ยวกันนะ หกดาบ เอ้ยไม่ใช่หกดาบ หกวาน อืม ไปแล้วจ้า ไปเจอสิ่งที่ดี ไปเจอผู้คนดีๆ ไปเจอเรื่องราวดีๆ ไปเจออะไรที่มันทำให้ชีวิตคุณมีความสุข เหมือนไพ่ใบนี้เลยเห็นไหมนี่ มีคนมามาให้ดอกไม้คุณด้วยแอบ มีคนมาให้ เขาเรียกอะไรกำลังใจนี่ตบมือให้คุณเห็นไหมแม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ เพราะมันมีไพ่อีตัวนักรบครับเนาะแล้วก็มีอีตัวนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น หรือบางคนอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ ช่วยช่วยเหลือคนทั่วๆไปแม่หมอขอยกตัวอย่างหน่อยอ่าตอนนี้เป็นข่าวใครนะคุณกันนะอ่านั่นแหละคุณอาจจะบางคนอาจจะต้องทำงานอะไรคล้ายๆแบบนั้นนะ อันนี้เอาชื่อเขามายกตัวอย่างเฉยๆอย่าว่าแม่หมอนะแม่หมอไม่รู้จะเอาคนไหนมายก <laughs> เออพอดีเห็นข่าวเขาก็เลยนึกนึกได้เนาะนั่นแหละคุณอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับด้านนี้แต่งานด้านนี้ของคุณมันทำให้คุณโด่งดังอ่ะ มันทำให้คุณเอ๋อ มีแต่คนทึ่งอ่ะอย่างเช่นที่บอกมีผู้คนทึ่งกับสิ่งที่คุณทำในตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณทำดี คุณกำลังไปได้สวย อืมแต่ว่าคุณกันนี่ไม่เกี่ยวนะหมายถึงว่าแม่หมอยกตัวอย่างเฉยว่างานคล้ายๆคุณกันอ่าแต่บางคนอาจจะทำงานอะไรแบบนี้อ่าแม่หมอมองงี้นะอ่ะต่อ สิ่งที่คุณทำอืมอ่ะดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้า ไปเจอสิ่งใหม่ๆแล้วจ้า อาจจะเป็นงานรองคุณก็ได้นะอันที่แม่หมอพูดอ่ะอ่ะหมายถึงที่ที่คล้ายๆคุณกันอ่ะเออ เดี๋ยวนะอย่าว่านะแม่หมอไม่ได้แม่หมอไม่รู้จะยกตัวอย่างใครอ่ะ เออไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ยกตัวอย่างคุณกันดีกว่า คนที่ทำงานอาสาอ่าคุณอาจจะทำงานอะไรด้านอาสาแล้วผู้คนชื่นชอบอืมประมาณนี้ขอขอขอเปลี่ยนใหม่ไม่เอาไม่เอาชื่อคุณกันมามาใช้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน <laughs> เผื่อโดนอ่ะนั่นแหละประมาณอย่างนั้นอ่ะ เผื่อโดนลูกดวงว่า <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะ อ่ะต่อไปอะไรควีนเหรียญอุ้ย ในบางคน งานที่คุณทำมันเป็นงานบางคนอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับสวนไร่นาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ที่แบบว่า อืมบางคนอาจจะทำงานแบบให้คนเช่าสวนก็ได้เช่านาเอ้เช่าเช่าอะไรเช่าสวนให้คนไปทำทำสวนอ่ะอ่าแต่คุณอ่ะนั่งอยู่เฉยๆ อืมหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะเกี่ยวกับ ผลไม้หรือสวนหรืออะไรก็ตามอ่ะมันทำให้คุณรวยอ่ะอ่าแล้วงานอันเนี้ย มันทำให้คุณโด่งดังด้วยเพราะอะไรเพราะบางคนอาจจะทำงานด้านนี้ใช่ไหมแล้วไปแปรรูปสมมติคุณขายอ่าสตรอเบอรี่เนาะคุณก็ไปแปรรูปเป็นน้ำสตรอเบอรี่หรือเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งอะไรเงี้ยแม่หมอมองงี้นะอืมแม่หมอมองงี้ตอนนี้ชีวิตคุณเหมือนควีนเหรียญอะเหมือนคุณนายอะนอนอยู่บ้านเฉยๆในบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะ ในบางคนอืมเพราะว่ามันมันเป็นพลังงานรวมต้องอ่านแบบกว้างๆหน่อยเนาะนั่นแหละแต่บางคน บางคนอาจจะมีอายุแล้วด้วยนะ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นควีนเหรียญเนาะ อยู่แต่บ้านเฉยๆ แต่อยู่กับบ้านเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำนะจ๊ะ มีจ้ะ อาจจะเป็น เจ้าของกิจการอะไรสักอย่างก็ได้ อ่า ประมาณอย่างนั้น ไม่เกี่ยวกับอีกงานช่วยเหลือนะ คนละเรื่องนะ อ่า นั่นแหละ แต่บางคนทำงานอะไรไม่รู้ที่เกี่ยวกับอาสา อ่า แต่อาสาของคุณมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะ มันก็ได้เงินเหมือนกัน อ่า ประมาณนั้น อ่ะ ต่อดูซิแล้วมีอะไรจ้ะ ผู้คนกำลังทึ่งกับ อ่า สิ่งที่คุณทำในตอนนี้ อุ๊ย ใบนี้นะ รู้สึกเหมือนอยากได้ อุ๊ย จริงๆด้วย ดูดิ เดี๋ยวแม่หมอขอเรียงไพ่ใหม่ก่อน เอาแย้มีปัญหากับการเรียงไพ่ อืม ขอดูกล้องแป๊บ อ่ะ ต่อไปอะไร สามวาน ก้าวไปข้างหน้าจ้า อย่าหยุดอยู่กับที่ อ่า อันนี้ไม่ได้สอนนะ อย่าหยุดอยู่กับที่ ไม่ได้สอนหรือไม่ได้สั่งกูนะ กลัวจังเลย อืม คือคุณอย่าหยุดอยู่กับที่ แม่หมอมองว่าตัวคุณไปแล้วแหละ อืม เพราะว่าคุณได้สามวาน สามวานคือคนที่จริงจังกับการที่กำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในบางคนได้ทำไปแล้ว เพราะมี มีตัวควีน มีไพ่ควีนเหรียญ ในบางคนนอนอยู่บ้านเฉยๆ นอนตีพุงนั่งดูซีรีส์แล้ว ประมาณอย่างนั้น อ่า หรือบางคนอาจจะเดินทาง เดินทางไปทำงานอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับ เอ่อ การช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ อืม เนี่ย เพราะเหมือนอันเนี้ยมัน มันเหมือนกำลังไล่เวทมนต์เนาะ นั่นแหละประมาณอย่างนั้น แม่หมอมองนะ แต่สิ่งที่คุณไปเนี่ย บางคนอาจจะไปทำงาน หรือย้ายไปอยู่ต่างประเทศ บางคนที่เข้ามาดูเนี่ยแม่หมอมองว่าบางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำนะ เพราะมันมีไพ่อันนี้เนาะ ไพ่อีตัวสามวานอ่ะ อืม อย่าหยุดยั้งอยู่กับที่ค่ะ ต้องไป อ่า ประมาณนี้ อืม อ่ะต่อ ไปแล้ว มีแต่เรื่องดีๆจ้ะ ใบที่ห้าด้วย เอ๊ะ ห้าปะ ห้าหรือหก โอ้ย หก หก เออ ไปแล้วจะมีความสุข เลขหก อ่า ต่อ ดูสีใบนี้นะจ๊ะ อืม เห็นไหม พอพูดถึงเรื่องไปทุนไปแล้วจริงๆ คุณไปอยู่ที่ใหม่แล้วที่ใหม่ของคุณนะ ถามว่ามันมีคนจ้องมองไหม มันมี คุณสังเกตไหมไพ่ใบนี้ เหมือนมีแมวอันนี้จ้องมองเปรียบเสมือนคนอื่นก็ได้ กำลังจ้องมองสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือจะพูดถึง <laughs> ผู้คนก็ได้ เพราะผู้คนเขากำลังทึ่งกับสิ่งที่คุณทำ อ่า เหมือนเด็กคนนี้ใช่ไหมเนี่ย เด็ก เด็กถือไม้เท้าเนี่ย แต่ไม้เท้าอันเนี้ยมี มีกระเป๋าผ้าเห็นไหม แล้วเหมือนกำลังจะบินปะ เหมือน เหมือนกำลังจะบินอ่ะ บ่งบอก บ่งบอกอะไร การที่คุณออกมาจากที่เก่า แล้วคุณไปทำงานที่ใหม่ หรือเป็นงาน งานหลักงานรองงานเสริมของคุณนี่แหละ แต่มันมีผู้คนมองอยู่นะ อ่า มันมีคนที่คอย เอ่อ คอยจับจ้องอยู่ จับจ้องสิ่งที่คุณทำอยู่ ก็คือผู้คนที่เขาทึ่งนั่นแหละ อ่า ตอนนี้เขากำลังทึ่งกับสิ่งที่คุณทำอยู่ อืม ถือไม้กวาด แต่ไม้กวาดอันนี้สามารถลอยได้ประมาณอย่างนั้น อันนี้เปรียบเฉยๆ อ่ะต่อ ดูสิ แล้วมีอะไรอีก เขาทึ่งอะไรอีกจ๊ะ ทึ่งอะไร ในบางคนที่ร่ำรวยอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย ทึ่งจ้ะ ทึ่ง ไม่ต้องทำอะไรมาก อ่า ต่อไป The Chariot นี่ อืม เห็นไหม เกี่ยวกับเรื่องงานจริงๆ ชีวิตคุณตอนนี้ไม่ได้สนเรื่องความรักเลย สนแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลย งานทำให้คุณมีความสุข งานทำให้คุณเอ่ออยู่ได้ด้วยตัวเอง งานทำให้คุณมีคนหมั่นไส้ มีคนจับจ้องก็คือผู้คนนั่นแหละกำลังจับจ้องในสิ่งที่คุณทำอยู่อ่าทำแล้วทำของคุณมันไม่ได้ทำแบบธรรมดา คุณทำทีเหมือน สมมติว่าคุณแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เนาะอยู่ดีๆ คนอื่นที่เขา รู้จักคุณอะเขาได้ข่าวว่าอุ๊ยคุณสำเร็จงานงานนี้ไปแล้ว นั่นแหละ มันทำให้เขาทึ่งจ้ะ ทึ่งในเรื่องนี้เลย เพราะคุณได้ไพ่อีตัว The Chariot อะ The Chariot เนี่ยบ่งบอกการแก้ปัญหาการทำงานอะไรที่แบบ ไม่เหมือนคนอื่น แล้วเป็นงานที่แบบทำให้คุณอยู่รอดได้ด้วยตัวเองอะ ไปคนเดียวก็ไปได้ประมาณนั้นเออเลือกทางที่ถูกต้องแล้วอ่าแต่บางคนอาจจะมีคู่หูนะเพราะเพราะแม่หมอเพิ่งสังเกต มีน้องแมว <laughs> มีคู่หู อ่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอ่า คนก็ได้นะอาจจะเป็นน้องแมวก็ได้เป็นคู่หูคุณก็ได้ในบางคน อืมแต่ตั้งแต่ดูมาไม่มีใครมีคู่เลยนะ เป็นไพ่คนโสดหมดเลย อยู่คนเดียวจริงๆ ใช้ชีวิตคนเดียวทำอะไรคนเดียวได้ด้วยตัวเองอะ ไม่ต้องแบบว่าให้ใครมาคอยช่วยเหลือหรือไปขอความช่วยเหลือคนอื่น อ่าแล้วมีคนลุมล้อมคุณด้วยจ้ะบอกเลย ชีวิตคุณอะ ลุมล้อมไปด้วยผู้คนที่เขาทึ่งนั่นแหละเนี่ยเหมือนคนเนี่ยก็กำลังทึ่งผู้หญิงคนเนี้ย อืมเอาต่อ อู้แต่ไพ่คุณมันไม่ ไม่ใช่เบาๆนะไพ่คุณนะ เดี๋ยวแม่หมอใช้คำผิดป่ะอ่ะต่อ อันนี้โอ้โห สิบวานขึ้นกับอีตัวเจ็ดครับด้วย ขึ้นกับตัวชาลอต แต่บางคนทำงานเยอะนะ เหนื่อยนะ เหนื่อย แต่ถามว่ามีความสุขไหมแม่หมอมองว่า มันก็มันก็มีความเหนื่อยอะแต่มันก็มีความสุขอยู่ในใจลึกๆอะ คุณอาจจะแบกภาระอะไรหลายอย่างก็ได้ ในบางคนเพราะมันมีไพ่ สิบวานขึ้นอะแม่หมอมองในบางคนต้องรับภาระหลายอย่าง ภาระเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับแฟน หรือถ้าไม่มีแฟนนะ แต่ถ้ามีแฟนก็เกี่ยวกับแฟน เกี่ยวกับแฟนเกี่ยวกับที่ครอบครัว หรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง อืม คุณสังเกตไหม วานอันนี้มันเป็นเหมือนเอาน้องแมวไปด้วยเนี่ย ภาระเยอะนะ คุณเป็นคนที่มีภาระเยอะ แต่คุณไม่ย่อท้อคุณ คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองอะแบกขึ้นเขาคนเดียวได้อะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงานมาก ทำคนเดียวก็ทำได้ ไปคนเดียวได้ อืม เจอจลัดอยู่คนเดียวเลยจ้ะ อ่า อาจจะดูเหนื่อย ดูล้า ดู ดูเอ่อ เหมือนภาระเยอะก็จริง แต่แม่หมอมองว่ามันทำให้คุณ คืออะไรอ่ะ มันมีงานดีกว่าไม่มีงานเนาะ แม่หมอมองงี้เนาะ อ่ะ ต่อไปจ้ะ เพราะว่าคุณเป็นเหมือนเปลี่ยนเป็นหน้าที่ของคุณเนาะ อืม ถ้ามองแบบในด้านดีก็คือ คุณเป็นคนที่รักคนอื่นอะ เพราะไพ่สิบวานเนี่ยบ่งบอกเลยว่าคุณรักครอบครัว คนที่คุณรักที่คิดเป็นเป็นครอบครัวหรือเป็นพี่เป็นน้อง คุณรักหมด คุณช่วยเหลือเขาไปหมด ไพ่ใบเนี้ย อืม อ่ะต่อ คือทำคนเดียวก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวว่ามันจะเหนื่อยประมาณนั้น ไพ่เดทขึ้นกับตัวหกวาน ขึ้นกับตัวสิบไม้เท้า คุณรู้สึกล้ามากตอนเนี้ย แม่หมอมองนะ ตัวคุณนะ แต่ผู้คนเขาทึ่งในด้านอะไร ไพ่เดทขึ้นมาเป็นไพ่ใบที่สี่แถวสอง แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดในเรื่องงานหรือเรื่องคำพูด หรือเรื่องการกระทำแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่เวลาคุณบอกว่าคุณจะช่วยเหลือใคร คุณมักจะช่วยเหลือจนถึงที่สุด จนทำให้คนคนนั้นแบบลืมปากลืมตาอ้าปากได้เลยอะแม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะมันขึ้นอยู่ในตัวเทนวานนะ เป็นคนที่เด็ดขาดกับเรื่องคำพูดหรือการกระทำมาก เป็นคนถ้าบอกว่าจะช่วยก็คือจะช่วย ถ้าบอกว่าไม่ช่วยก็คือไม่ช่วยไพ่เดทเพราะเพราะเดทอันเนี้ยมันเหมือนเหมือนผีอันนี้ผีไหม เหมือนถือดาบกำลังจะฟันอันเนี้ยแต่มันยังไม่ขาดใช่ไหมอ่า แต่ถามว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดไหมเด็ดขาดนะเพราะรอฟันแล้วจ้ะอืม แต่ไพ่เดทมันเป็นไพ่แห่งการจบสิ้นเนาะแม่หมอมองว่า ตัวคุณอาจจะเหนื่อยกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ย เหนื่อยมากเลย แล้วก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากทำแล้วอะในบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะ มีความคิดเหมือนไม่อยากทำแล้วก็ไม่อยากเป็นแบบนี้ ที่แบบมีคนมารุมล้อมอะไรเงี้ยเหมือนอยากอยู่คนเดียวแล้วอะเหมือนอยากจะ อยากจะเป็นคนใหม่ที่ที่ที่แบบว่า จริงจังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแม่หมอมองนะเอออันนี้อีกความหมายนึงนะต่างกับอันเมื่อกี้ อืมเพราะไพ่เดทมันเป็นการจบสิ้นแม่หมอมองอาจจะตัวคุณอาจจะจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง หรืออยากจะจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง อาจจะอยากจะจบสิ้นเรื่องงานหรือภาระที่คุณหนักๆอ่ะ ที่คุณรู้สึกว่ามันมันมันหนักอ่ะ กับตัวคุณอ่ะแม่หมอมองนะอืมอ่ะต่อ แล้วเขาทึ่งเรื่องอะไรจ๊ะทึ่งเรื่องนี้แหละจ๊ะความเด็ดขาดของคุณ อืม เพราะเราอย่าลืมหัวข้อ บางทีอ่านก็ชอบลืมหัวข้อเนาะต้องขอพูดหัวข้อนิดนึงอ่ะต่อ ใบนี้นะจ๊ะ อุ้ย Magician ขึ้นกับไพ่ Death เดี๋ยวก่อนนะ แม่หมอบอกเลยนะ ในบางคนไม่ใช่ทุกคนนะ ในบางคน อาจจะเป็นคุณก็ได้ ตัวคุณได้ไพ่ Death ขึ้นกับอีตัว Magician อ่ะสิบสามแล้วมาหนึ่งอ่ะสิบสามคือการตายเลขสิบสามคือเป็นเลขแบบเกี่ยวกับเรื่องความตายเรื่องไม่ดีถูกปะบางคนอาจจะตายไปแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณตายจริงๆนะ หมายถึงว่า ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนจากจากจุดหนึ่งเปลี่ยนมาอยู่อีกจุดหนึ่งแต่จุดใหม่ของคุณน่ะ คุณเอาความรู้ของคุณทุกสิ่งทุกอย่าง หรือพละกำลังหรือด้านสติปัญญาหรือทุกสิ่งทุกอย่างของคุณน่ะ มาใช้อยู่ตรงนี้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเหนื่อยมาก รู้สึกเหนื่อยเพราะมันมีตัวนี้ คุณรู้สึกเป็นภาระ แต่แม่หมอมองตอนนี้นะ เป็นใบที่ห้าด้วย อ่ะ เลขห้าเกี่ยวกับชีวิต อ่ะ เลขห้าเกี่ยวกับครอบครัว เอ๊ะ แม่หมอบอกเลยว่าตอนนี้ชีวิตคุณเหมือน เปลี่ยนใหม่ ไม่ได้อยู่จุดเดิมแล้ว เปลี่ยนเป็นจุดใหม่ แต่จุดใหม่ของคุณมันเป็นจุดที่แบบดีอะขึ้นไอ้ตัวนี้ด้วย ดี ชีวิตบางคนอาจจะดีขึ้น อาจจะไม่ได้ดีมากนะในบางคน อาจจะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดอะคนอื่นอาจจะมองเห็นว่าคุณดีขึ้น บางคนอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆ รับเงินอย่างเดียว ประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะมีแฟน support อ่า หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีใคร support หรอก support ตัวเอง อ่าแม่หมอมองนี้นะ แต่สิ่งที่คุณได้ไพ่ Magician บางคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยนะ ศาสตร์ลึกลับลึกลับ ศาสตร์ตัวเลข ศาสตร์พลังงานอะไรเงี้ยแม่หมอมองนะ เหมือนบางคนเนี่ยกำลังศึกษาเรื่องเรื่องพลังงานด้วย เพราะมันขึ้นกับไพ่ Death เหมือนตายไปแล้วเกิดใหม่เป็นเป็นคนใหม่ที่มาเชื่อเรื่องแบบนี้ประมาณอย่างนั้นอ่ะอันนี้ อันนี้แปลแบบให้เห็นภาพว่าแม่หมอก็ไม่รู้จะแปลยังไง <laughs> เออประมาณนั้นใช้คำพูดไม่ถูก เออ แต่คือเหมือนคุณจบมาจากสิ่งหนึ่งเพื่อมาเริ่มต้นสิ่งหนึ่งที่มันดีกว่าเดิม อืม มันดีกว่าเดิมคือ อาจจะเป็นองค์ความรู้เก่าๆของคุณจากข้างในก็ได้นี่ เพราะมันมีไพ่ เพราะมันมีแสงสว่างจากตรงนี้ หรือจิตวิญญาณของคุณอาจจะเปิดแล้วก็ได้ ประมาณอย่างนั้น อืม เหมือน เหมือนเริ่ม เริ่ม เริ่มเข้าใจคำว่าพลังงาน หรือจิตวิญญาณแล้วอะประมาณอย่างนั้นแม่หมอมองงี้นะ อืม เพราะก่อนหน้านี้ทำทุกอย่างเลยเนี่ย เนี่ยรักทุกคนเลย แก้ปัญหาให้คนอื่นไปหมดเลย เออแต่พอจบไปแล้ว อืม พอจบสิ้นไปแล้ว อ่า ก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองจ้ะ เปลี่ยนเป็นคนที่แบบดีขึ้นจ้ะ อ่า อาจจะเปลี่ยนการแต่งตัว หรืออาจจะเปลี่ยนงานแล้วงานอันนี้ไม่ต้องทำเยอะ อาจจะทำงานอะไรที่แบบทำแค่วันหนึ่งถึงสามชั่วโมงก็ได้ อ่าแม่หมอมองงี้นะ อ่ะต่อ อาจจะมีเสียงเขาสวดอะไรอีกแล้ว <laughs> วันหนึ่งเขาสวดโอ้โหเยอะบ่อยมาก ไม่รู้กี่รอบอะแม่หมอก็ไม่รู้จะนับยังไง อ่ะใบนี้นะจ๊ะ น่าเห็นปะพร้อมฝ่าฟันพร้อมต่อสู้เห็นไหมอ่า ถึง นี่ คุณได้ไพ่นักรบสอด พร้อมฝ่าฟันพร้อมต่อสู้ พร้อมเคียงข้างไปกับตัวเองนี่แหละ อ่า พร้อมเห็นกับสิ่งเดียวแต่พร้อมขึ้นกับอีตัวสามไม้เท้าด้วยนะคุณลุกขึ้นมา อาจจะบอกว่าก่อนหน้านี้คุณตายไปแล้ว จากสิ่งที่รับเป็นภาระของคุณเนี่ย อืม แต่ตอนนี้เหมือนภาระคุณมันมันน้อยลงนะแม่หมอมองนะ เพราะคุณได้ไพ่ Magician เนาะ แต่คุณก็ยังมีความแบบต่อสู้อ่ะ อ่ะยังไม่ได้ยังยังไม่ได้กลัว คือเหมือนเหมือนเก่งขึ้นด้วย เพราะเคยเจอเรื่องอ่านี้มาแล้วไง เคยช่วยคนหรือการทำงานเยอะๆมาแล้วไง อ่า แล้วพอเปลี่ยนใหม่ ใช้ใช้อ่าสิ่งที่เคยได้ได้ทำอ่ะมาดัดแปลงอ่ะ ประมาณนี้แม่หมอมองนะ ดัดแปลงแล้วก็เอามาใช้ แม้แต่แบบในบางคนอาจจะไม่ได้อายุเยอะนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยแต่มีประสบการณ์เยอะแล้วอ่ะ อืม หรือจะพูดถึงคุณอาจจะย้ายไปทำงานที่ใหม่ หรืองานย้ายงานใหม่ เป็นงานที่ต้องต่อสู้อ่ะ อ่า แต่คุณไม่ได้กลัวนะจ๊ะ อ่า คุณไม่ได้มีความกลัวเลยจ้ะ เพราะคุณได้ไพ่ อ่า อ่า นักรบ นักรบสอด อ่า อ่ะต่อ ถึงจะอายุมากหรืออายุน้อย แต่คุณไม่หมดไฟอ่ะ พูดง่ายๆ อ่ะ คุณไม่หมดไฟ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะต่อ อุ้ย เกือบ เกือบทำหล่น เดี๋ยว ให้หมอวางผิดปะ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดอีกสองใบเลยนะ เปิดทีสองใบเลยนะจ๊ะ อ่ะ ใบนี้ โอ้โห เห็นไหม มาแล้วเฉลิมฉลองจ้า อืม เฉลิมฉลอง เห็นไหม ไพ่เฉลิมฉลองขึ้นกับห้าเหรียญ ขึ้นกับไอตัวไพ่เดทด้วย แม่หมอมองงี้นะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า ก่อนหน้านี้คุณตายไปแล้ว อย่างที่แม่หมอบอก ไม่ใช่ว่าคุณตายจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้คุณล้มไปแล้ว แต่คุณลุกมาใหม่ เปลี่ยนตัวเองใหม่ และสิ่งที่คุณทำมันทำให้ชีวิตการต่อสู้ของคุณ การไม่หมดไฟของคุณน่ะ มันทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว แต่ประสบความสำเร็จอาจจะไม่ได้แบบร่ำรวยนะ แต่อาจจะประสบความสำเร็จในด้านอะไร ด้าน งานของคุณ อ่า เพราะมันเป็นขึ้นกับตัวห้าเหรียญเนาะ อ่า ในบางคนอาจจะต้องแบบเหนื่อยอะ เหนื่อยอยู่ ยัง ยัง ยังเหนื่อยอยู่นะ อ่า เพราะมันมีแค่ห้าเหรียญเองเนาะ แม่หมอมองงี้นะ หรือ หรือจะแปลไปอีกอย่างก็คือ มัน มัน มันเป็นสองคนนะ ในบางคนประสบความสำเร็จมีความสุข อยู่กับชีวิตที่มีความสุข อยู่กับพวกน้องหมาน้องแมวนี่ อยู่กับเพื่อน ในบางคนนะ แต่บางคนต้องทำงานเยอะนะ คือไม่ได้ ไม่ได้มี ไม่ได้มีเยอะอะ แต่ว่าคนอื่นเขามองมา ผู้คนเขาทึ่งอะไร เรื่องการทำงานของคุณ การประสบความสำเร็จในเรื่องงานของคุณโดยเฉพาะเลย ในบางคนอาจจะเพิ่งมีบ้านก็ได้ อาจจะเพิ่ง เพิ่งทำบุญบ้านไปหรือสร้างบ้านเสร็จ อ่า แต่คุณหมดเงินกับบ้านไปแล้วอะ ตอนนี้อาจจะมีไม่เยอะนะ อ่า ในบางคนนะ แต่มันทำให้คนอื่นทึ่งจ้ะ ทึ่งว่า โอ้ คุณทำคนเดียวได้ นี่ เฉลิมฉลองแล้ว มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วประมาณนี้ อ่า แม่หมอมองงี้นะ อืม แต่พอเอาตังค์ไปทำบ้านหมดแล้วไง ก็เหลือตังค์แค่ห้าเหรียญเอง <laughs> นิดหน่อย ไม่ค่อยเยอะ คือต้องสู้ใหม่ อ่า แม่หมอมองว่าคุณจะต้องสู้ใหม่ ในบางคน อืม แต่ว่าสิ่งที่เขาทึ่งเนี่ย หรือจะแปลแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะทึ่ง เขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณอ่ะ มีเงินเยอะหรือมีเงินน้อย แต่เขามองเนี่ยใบแรกขึ้นมาเนี่ย เขามองว่าชีวิตคุณประสบความสำเร็จ อืม ไปแล้ว อ่า แต่ลึกๆเนี่ยไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่า เขามองว่าคุณประสบความสำเร็จไปแล้ว อาจจะดูแบบ หรือจะพูดว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จแต่ไม่โอ้อวดก็ได้ อ่า เพราะมันขึ้นในตัวห้าเหรียญเนาะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โอ้อวด แบบอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนมีแบรนด์เนมหรือใส่ ทองหรือร่ำรวยดูร่ำรวยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคุณร่ำรวยอ่ะอ่าแต่คุณไม่อวดประมาณอย่างนั้นแม่หมอมองนะพังครึ่งในตัวห้าเหรียญเนาะทางทางที่มันเป็น ไพ่สี่ไม้เท้าอ่ะมันคือไพ่ที่ดีอ่ะอ่าเป็นไพ่ประสบความสำเร็จอ่ะอืมแต่อยู่ดีๆห้าเหรียญขึ้นมามันก็ต้องแปลแบบนี้นะอืมอ่ะนี่ก็คือจบแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไปมีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ